ทฤษฎีองค์การและการจัดการ องค์การคือองค์การที่ต้องประกอบไปด้วยคนที่มีความรู้ คนเหล่านั้นต้องมีความรู้ทั่วไป หรือความรู้เฉพาะเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่สามารถทำงานในองค์กรได้ องค์การจะต้องมีสองคนขึ้นไป แบ่งงานกันตามความถนัด มีเป้าหมายร่วมกัน ใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่า ทรัพยากรองค์การ เช่น ทรัพยากรที่สำคัญคือคน หรือทรัพยากรมนุษย์ เนื่องจากเป็นผู้ที่คิดตัดสินใจว่าจะใช้ทรัพยากรอย่างไรให้บรรลุเป้าหมาย ดังนั้นคนเป็นตัวแปรสำคัญในการขับเคลื่อนองค์การให้ประสบความสำเร็จ แต่ต้องจัดอยู่ให้ตรงกับงาน และความสามารถ และที่สำคัญเงิน ถ้าเราไม่มีเงินไม่สามารถจ้างคนหรือซื้อวัสดุอุปกรณ์ในการทำงานได้ ทรัพยากรอีกอย่างหนึ่งคือข้อมูลและความรู้ เพราะความรู้ทำให้องค์คนในองค์การตัดสินใจไม่ผิดพลาดน้อยลง และเป็นปัจจัยสำคัญ ที่จะทำให้องค์การสามารถแข่งขันกับองค์การอื่นได้ ทรัพยากรสุดท้ายคือเวลา เป็นทรัพยากรที่เหมือนว่าเราจะมีเท่ากัน แต่อย่างรู้ไหมว่าเราเนี่ยจะใช้ประโยชน์มาจากจากเวลาไม่เท่ากัน เพราะเราใช้เวลาไม่คุ้ม เอ่อเป็นเวลาที่ทรัพยากรมีจำกัด องค์การคือหน่วยใหญ่หรือหน่วยศูนย์กลางของทรัพยากรนั้นๆ มีอำนาจในการตัดสินใจและบริการจัดการตนเองภายในองค์การได้สองคนขึ้นไป การแบ่งประเภทขององค์การมีหลายแบบมีสามประเภทใหญ่ๆ หนึ่ง องค์การภาครัฐ คือองค์การที่มีหน้าที่ให้บริการสาธารณะโดยรับงบประมาณมาจากภาษีรายได้ของภาครัฐ งบประมาณจะถูกจัดสรรไปใช้ในด้านต่างๆ เพื่อให้เกิดความกินดีอยู่ดี ความมั่นคง และสวัสดิการพื้นฐานที่จำเป็น เช่น กระทรวง กรม จังหวัด อำเภอ การปกครองส่วนท้องถิ่น องค์การตามรัฐธรรมนูญ และองค์การมหาชน เป็นต้น รัฐวิสาหกิจแสวงหาผลกำไร โดยมีรัฐกับเอกชน รัฐบาลต้องมีทุนอยู่ด้วย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดรูปแบบการองค์การแบบนี้ เพื่อให้เกิดการดำเนินงานที่คล่องตัวส่วนกว่าส่วนราชการ และป้องกันการผูกขาดจากเอกชน สอง องค์การภาครัฐ คือองค์การที่ลงทุนหารายได้ด้วยตนเอง และแสวงหากำไรเพื่อความอยู่รอด และความก้าวหน้า มีการแข่งขันกับองค์การอื่นๆ เช่น บริษัทมหาชน บริษัทจำกัด ห้างหุ้นส่วนจำกัด สาม องค์การภาคสังคม คือองค์การที่เกิดขึ้นจากกลุ่มประชาชน มีความร่วมมือเพื่อประโยชน์สาธารณะ ไม่ใช่องค์การภาครัฐ แต่เกิดจากความสมัครใจและการดำเนินงานของภาคประชาสังคม ไม่แสวงหาผลกำไร เช่น สมาคม สหพันธ์ มูลนิธิ การจัดการ ถ้ามีคน มีเงิน มีวัสดุอุปกรณ์ มีข้อมูล และความรู้แล้ว มาอยู่ในองค์การแล้ว ถ้าไม่ทำอะไรเลย ทรัพยากรเหล่านั้น จะไม่มีอะไรเกิดขึ้น ฉะนั้นองค์การจะต้องมีการจัดการ หน้าที่ของการจัดการ ประกอบด้วย สี่ หลัก หนึ่ง Planning คือการวางแผน การนำของผู้บริหารจะต้องมา จะต้องมองอนาคต มอง มองหน้าตั้งแต่ระยะสั้นระยะยาว สอง Organizing คือการจัดการองค์การ การออกแบบโครงสร้าง มีหลายรูปแบบ เช่น โครงสร้างแบบราชการ ลักษณะเด่นคือ เน้นสายบังคับบัญชา หากบางคนมีรูปแบบความเป็นผู้นำ แบบมุ่งเน้นงานเป็นหลัก จึงสำเร็จบรรลุเป้าหมายตามแผนที่วางไว้ สาม Leading คือการนำองค์การ สี่ Controlling คือการควบคุม เช่น เวลาที่อาจารย์สั่งงานกลุ่ม หัวหน้ากลุ่มมีหน้าที่ ประชุม สั่งงาน มอบหมายงาน ความรับผิดชอบแต่ละสมาชิกกลุ่ม พร้อมทั้งกำหนดระยะเวลา นัดหมายการรวบรวมงานที่ทำ และคอยสอบถามไถ่เวลามีปัญหาอะไร การควบคุมการดำเนินงานให้เป็นไปตามแผน เช่น ลดอัตรากำลังคนในองค์การ ประหยัดค่าใช้จ่ายทุกรูปแบบ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ